Gave us the word.
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
มามากันอีกแล้วมากันอีกแล้วลิงกิต
<laughs> มาขายอะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่
อืม
ลิงกิตไปเปิดประตูหรือยัง
อ้าวเปิดทำไมอ่ะมีใครมาน่ะ
อ้าวเปิดประตูให้แขกที่จะมาวันนี้ด้วยไง
อ้าวแขกที่ไหนเอ่ยอ่าไปเปิดไปเปิดไปเปิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ้าวนี่ไงแพนด้าเนี่ยแขก
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ฮะ
อ่าแล้วแล้วแขกมาแล้วพี่บุคลีมาหรือเปล่าเนี่ย
ครับ <laughs> มาแล้วนี่ไง
ผมเห็นแวบๆอยู่นะครับเดินเข้ามา
เห็น อืมมาแล้วมันไม่เห็นให้สัญญงสัญญาณไม่มีเสียงเลยเนี่ย
มาเลยแล้วกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับการต้อนรับแขกแขกที่ว่าเนี่ยนะครับไม่ใช่พี่เพนด้า
เป็นไรอะครับ
แขกที่ว่าเนี่ยเรากำลังจะก้าวเข้าสู่วันที่สองแล้วนะครับนั่นคือเดือนรอมฎอนนั่นเองนะครับเรากำลังเปิดประตูต้อนรับนะ
ครับผม อ๋อ
อืม
ครับเดือนอันมีเกียรติแขกผู้มีเกียรติของพวกเรานะครับกับเดือนรอมฎอนนะครับ
ครับผม
ครับ
อย่างที่เราได้นำเสนอกันไปต่อเนื่องนะครับตอนนี้น้องๆที่ติดตามรับชมรายการเบาตัวน้อยนะครับไม่รู้ว่ากลับมาถึงบ้านกันหรือยัง
ครับ เอ๊มาถึงเลยยัง
เพราะว่าเวลาเปลี่ยนนะครับจากเดิมที่เราออกอากาศอยู่
ครับผม
ฮ่า
สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีเนี่ยเปลี่ยนนะครับมาเป็นสิบหกนาฬิกาแต่ก็ยังติดอีกติดภารกิจในการละหมาดอัสรีนะครับเลยทำให้
ครับ ครับผม
ครับ
เราเนี่ยเข้ารายการล่าช้ากันไปสิบนาทีสิบห้านาทีเลย
ครับผม
อ่านะครับแสดงว่าเราจะอยู่กับน้องๆนะครับถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงด้วยกัน
ครับผม
ที่เรายังพอมีเวลาเหลือยี่สิบห้านาทีนะครับกับวันนี้นะครับเข้าสู่รอมฎอนแล้วเราบอกกับน้องๆเอาไว้แล้วสัญญากันเอาไว้แล้วนะครับว่ารอมฎอนเนี่ยพิเศษจริงๆ
ครับ ครับผม
พิเศษเหมือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอ
ศ็อลลัลล
ได้บอก
ฮุอะลัยฮิ
อฮุอะลัยฮิ
กับพวกเรา
วะซัลลัม
วะซัลลัม
ว่ามีความพิเศษมากมายเลยพี่แพนด้า
ครับ
ครับผม
ทบทวนให้พวกเราฟังหน่อยดีกว่าพี่แพนด้าครับว่าเรานำเสนออะไรกันไปบ้างในวันนี้พี่แพนด้า
ไม่ใช่พี่แพนด้าพี่แพนด้าเพิ่งมา
อ๋อพี่แพนด้าเพิ่งมานะครับงั้นพี่กุติพี่ลิงกิตแล้วกันช่วยกันทบทวนหน่อยว่าเรานำเสนออะไรกันไปบ้างในสัปดาห์นี้ครับ
ผมไม่รู้เรื่องเลย
ใช้ตอนใช้
เกี่ยวกับเรื่องของ
ใช้ตอนถูกล่ามโซ
เวลาที่สำคัญ่อ่านะครับชัยฏอนจะถูกล่ามโซ่
อืมก็ ใช่ครับปะ
ใช่
ครับ
ปะประตูประตูสวรรค์จะเปิดประตูนรกจะปิดครับ
ครับ อ่า
อ่านะครับวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องของประตูสวรรค์จะเปิดอ่าเรายังไม่ได้นำเสนอเลยแต่นำเสนอกันไปเรื่องประตูนรกจะ
ครับผม อ้าว ครับ
ปิดอ่าแต่อย่าไป
ครับผม
ครับ
เปิดมันนะครับอัลลอฮ์บอกให้ปิดแล้วเนี่ย
อื
ใช่
หลายๆคนยังแอบไปแง้มดูเอ๊ะนรกมันมีอะไรไปเปิดดูกันบ้างเนี่ยนะครับ
ม เดี๋ยวก็ข่วนหน้าซะเลย
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้นะครับเราเปิดไม่ได้แล้วอัลลอฮ์สั่งให้ปิดก็ปิดแล้วคือพร้อมที่จะต้อนรับคนดีพร้อมที่จะห้ามปรามคนชั่วด้วยนะครับในช่วงเดือนรอมฎอนว่าแต่ว่าพี่แพนด้าได้เตรียมอะไรกับรอมฎอนบ้างครับพี่แพนด้า
ครับ
ตอนนี้เหรอครับผมหิวจนจะกินกินบ้านหลังนี้ได้แล้วอะครับ
ครับ พี่แพนด้าครับพี่แพนด้าเข้ารอมฎอนมากี่ครั้งแล้วถามพี่แพนด้าดีกว่า
อ๋อวันนี้วันแรกครับ
วันแรกเหรอครับพี่แพนด้า
วันแรก
ใช่ครับ
โอ้ วันนี้เป็นวันแรกของพี่แพนด้าในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเลยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่แล้วครับ
รู้สึกยังไงบ้างพี่แพนด้าครับ
ครับ
วันแรกก็ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกหิวมากครับตาลายไปหมดแล้วนะครับ
อืม ครับ ตาลายไปหมดแล้วนะครับ
อืมตาลายแล้วค้ำเลยอะเนี่ย
นี่อย่างนี้ครับพี่กูจริงพี่ลิงกิ
อันนี้เป็นลายครับ
อ๋อเป็นไร
ตครับจริงๆแล้วมีหลายๆคนที่เหมือนกับพี่แพนด้าเลยหมายถึงว่ารอมฎอนผ่านมาหลายปีแล้วแต่ไม่มีโอกาสถือศีลอด
ครับ ครับผม
อ
ในปีนี้ก็เลยตั้งใจกับตัวเองแล้วว่าจะเริ่มถือศีลอดครั้งแรกในวันนี้แหละอ่านะครับ
ื ม ครับ
ครับ
และจะละหมาดตะเราะเวียห์ตั้งแต่คืนที่แล้วด้วยนะครับเหมือนกับน้องอะไรนะไม่รู้วันนี้จะโทรมาหรือเปล่า
ครับ
น้องน้องสุไลคอ
น้องสุไลคอนะครับน้องสุไลคอบอกว่าปีนี้ไม่ได้
น้องสุไลคอคนเก่ง ครับผม
อืม
เลยจะเก็บตกให้หมดเลยในสิ่งที่เราพลาดไปในรอมฎอนปีก่อนๆนะครับก็เชิญชวนกันครับเอาละครับไปดูตัวบทในวันนี้กันเลยน้องๆน่าจะเดากันออกแล้วเพราะพี่กูจริงเนี่ยแอบเฉลยไปแล้ว
ครับผม ครับผม แอบเฉลย
ว่าเราจะ
ประตูอะไร
ไป
นำเสนอในเรื่องอะไรนะครับวันนี้ชื่อตอนว่าอะไรใครรู้บ้างเอ่ย
ประตู <laughs>
ตอนอะไรครับ
ไม่รู้อะครับ
ตอนอะไรดีนะ
อะไรพอเปิดอะไรดี
เกี่ยวกับเรื่องของประตูสวรรค์เปิดน่าจะเป็นตอนอะไรครับ
เปิดเปิดปิดปิดเนี่ยแหละครับผมได้ยินมา
อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าว่าตัวบทในวันนี้นะครับนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับและเอ๊ะเกี่ยวอะไรกับพวกเรานะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยรบกวนทีมงานขึ้นภาพอินเสิร์ตหน้าจอเลยไม่รู้ว่าทำกันเสร็จหรือยังเสร็จแล้วขึ้นมาที่หน้าจอเลยนะครับทีมงานส่งสัญญาณว่าเสร็จแล้วของเมื่อวานวันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ
อืมครับ อื ม
ไม่เป็นไรนะครับเรารอกันไปก่อนไม่รู้ว่าทีมงานอยู่กันครบหรือเปล่านะครับแต่ที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้นะครับต่อเนื่องเลยนะครับว่าอิซากานะอัวลุไลละมินรอมฎอนมินชัยรอมฎอนหากว่าวันแรกค่ำคืนแรกของรอมฎอนมาถึงเนี่ยเรานำเสนอกันไปซุฟฟิดัติชยาตีนวะมารอดะตุนจินบรรดาชัยฏอนทั้งหลายจะถูกล่ามโซ่พันธนาการเอา
ครับผม พันธนาการ
ครับ
ไว้นะครับและบรรดายินที่ไม่ดีไม่ดีด้วยนะครับก็จะถูกล่ามไว้กับชัยฏอนเนี่ย
ครับผม ไม่ดี จะโดน ล่ามโซ่ไปด้วย
อ่า มนุษย์ไม่ถูกล่ามนะครับมนุษย์
อื
ครับผม
ยังถูกปล่อยอยู่แสดง
ม
ครับ
ว่ามนุษย์ยังมีโอกาสทำความผิดทำความชั่วอยู่เพราะไม่ถูกล่าม
อ๋อครับผมไม่น่าล่ะ
อ่านะครับดังนั้นเราเองก็จะต้องล่ามชัยฏอนที่อยู่ในตัวเราเอาไว้ให้ดีเลยไม่ใช่ล่ามติดไว้กับเราตลอดนะ
แวว
อ๋อไม่ใช่แล้วครับ
ครับ ล่ามเก็บมันไว้ที่อื่น
ล่ามมันขังไว้อย่าให้มันมีบทบาทใช่ไหมครับ
ขังมันไว้ที่อื่น ใช่ถูกต้องเลยนะครับอันนี้เรารู้กันแล้วเรานำเสนอไปแล้วส่วนต่อมาก็คือวะกุลลิกอตอับวาบุนนารวะลัมยุฟตามินฮาบาบนะครับและบรรดาประตูนรกทั้งหลายเนี่ยจะถูก
ครับผม ถูก
ปิด
ปิดล็อกเลย
ปิด
อ่าล็อกเอาไว้ด้วยถูกต้องเลยนะครับถูกปิดถูกล็อกเอาไว้เนี่ยนะครับ
พี่บุคอลีบอกว่าล็อกเลยแปลมาว่าล็อก ครับ
อืม
และไม่มีประตูไหนเนี่ยแง้มเปิดออกมาเลยนะครับ
ครับผม
ครับ
อ่าดังนั้น
เอ๊ะเอาเอาเอาตาไปแนบดูหน่อยนึงได้
ไม่ได้นะครับไม่
ไม่ได้แล้วครับ
อื
ต้องแล้วไม่ต้องไปแง้มแล้ว
โอเคครับไม่ทันครับ
ม
วันนี้เราก็เลยนำเสนอต่อเนื่องนะครับว่าวะฟุติฮัตอับวาบุนญันนะ วะลัมยุกลักมินฮาบาบอ่าใครคุ้นสำนวนไหนบ้าง
ผมค้นคำว่ายันนะค้รับ
โอ คุ้นคำว่าอะไรนะครับ
ยันนะครับ
แปลว่า
อื
สวงสวรรค์
ม
โอ้เก่งมากเลยไม่รู้ว่าพี่กูจริงไปดิ้นมาจากไหนอะครับ
ครับ ครับผม ไปไปไปได้ได้ได้ดูจากแผ่นแผ่นซีดีของ White Channel ครับ
โอ้ดีวีดี
บอกว่ายันนะแปลว่าสวงสวรรค์ครับ
สวนสวรรค์เก่งมากเลย
ครับผม
อืม
พี่ลิงกิตคุ้นคำไหนบ้าง
อะไรฮาบับเนี่ยแหละครับ
ฮาบับฮาบับคืออะไรครับคล้ายๆกับูเคบับอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
ประต ไม่ใช่
ไม่ใช่นะมัน
ของกิน
ของจริง
ของกินอ๋อ
<laughs> สงสัยพี่ลิงกิตจะหิวแล้วอะครับ
สงสัยจะตาลาย
หิว
ถือศีลอดมาจนตาลายเลยพี่แพนด้าคุ้นคำไหนบ้างพี่แพนด้า
ขอฟังใหม่อีกรอบได้ไหมครับ
อ่าได้เลยครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกต่อนะครับเอารับสายสดกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวน้องจะ
ครับ
ครับ
รอนานพูดคุยกับน้องก่อนเชิญเลยครับ
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับน้องอะไรคัรับ
คร บคนเดิม
น้องสู้ไหม
น้องอะไรเอ่ย
พี่กูจริงบอกน้องคนเดิมน้องอะไรเอ่ยทักทายหน่อยชื่ออะไรครับ
น้องอยู่ในคอค่ะ
น้องสุไลคอนั่นเองนะครับนึกว่าใครที่ไหนน้องสุไลคอเป็นยังไงบ้างถือศีลอดได้ครบวันเลยใช่ไหมครับ
น่าน้องสไลด์คอคนเก่งนี่เอง
ค่ะ
อัลฮัมดุลิล
เก่งมากอัล
อัล
ลาห์
ฮัมดุลิลล
ฮัมดุลิลล
น้องสุไลคอ
าห์
าห์
ยังไม่ได้ทานอะไรไปเลยนะครับน้องสุไลคอปีที่แล้วเนี่ยหนูขาดศีลอดกันไปเนี่ยถือศีลอดกันบกพร่องกันไปเยอะเลยใช่ไหมครับปีนี้ก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่แล้วปีนี้ตั้งใจจะถือให้ครบสามสิบวันเลยหรือเปล่าครับ
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าเห็นแค่ยี่สิบเก้าวันหนูจะถือครบสามสิบวันไหมครับ
พี่บุคอลีไปถามอะไรแบบนั้นน้องเขางง
งงน้องสุไลคอบอกว่าครบสิครับเพราะว่าจะได้ถือในเดือนชาวานต่ออืมนะครับ
อ๋อ
อืม
เอาละครับน้องสุไลคอครับวันนี้กับการเปิดประตูสวรรค์วันแรกเลยแบบเปิดทุกบานไม่มีปิดในปีนี้เลยนะ
นะฮะ
อืม
ครับอันนี้เป็น
คร
ครับผม
วันแรกเลยนะครับน้องสุไลคอได้ข่าวว่าประตูสวรรค์จะถูกเปิดแล้วน้องสุไลคออยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆเชิญเลยครับ
ับ
ไม่ได้ยินค่ะ
ได้ยินไหมครับได้ยินยังเอ่ย
ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้พี่โครีบอกว่าวันนี้เรานำเสนอในเรื่องของประตูสวรรค์จะถูกเปิดอ่านะครับและวันนี้นับเป็นวันแรกเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่หนึ่งของเดือน รอมฎอนเก่งมากเลยน้องสุไลคอครับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งรอมฎอนประตูสวรรค์ทั้งหลายเนี่ยจะถูกเปิดพี่โครีก็เลยถามกับน้องสุไลคอว่าประตูสวรรค์ถูกเปิดหนูได้ยินอย่างนี้แล้วเนี่ยเป็นข่าวดีไหมแล้วเป็นข่าวดีแล้วอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆเกี่ยวกับการเปิดของประตูสวรรค์นะครับเชิญเลยครับ
รอมฎอน
เป็นข่าวดีค่ะ
เป็นข่าวดีดีแค่ไหนอะครับ
ดีมากเลยค่ะ
โอ้โหสงสัย
โอ้จากจากเสียงแล้วเนี่ยแสดงว่าดีอย่างมากๆแบบไม่มี
ต้องมาก
ดี
อะไร
จริงๆ
สุด
เปรียบเทียบเลย
ด้วยนะครับเก่งมากเลยน้องสุไลคอครับแล้วได้ข่าวว่าประตูสวรรค์จะเปิดแล้วเนี่ยนะครับน้องสุไลคอได้เตรียมอะไรไว้บ้างครับเพื่อที่จะได้รับข่าวดีของการเปิดของประตูสวรรค์นะครับเตรียมอะไรไว้บ้างครับ
ครับผม
จะทำอะไรครับพอประตูสวรรค์จะเปิดแล้วเนี่ย
ถ้าถ้าเราอยากเข้าสวรรค์เราต้องทำความดี
อืม
อืม
ครับ
อดตอนละหมาดอ่านอัลกุรอานเป็นต้นค่ะ
อ๋อ
อ๋อนะครับเป็นคำแนะนำที่ให้พ้นจากนรกเหมือนเมื่อวานเลยนะครับที่บอกว่า
เก่งมากเลยครับผม ครับ
ได้ข่าวว่าประตูสวรรค์เปิดแล้วเนี่ยจะไปปิดมันเหรอครับไม่ปิด
ไม่ปิดครับผม
อ่าไม่ปิดดังนั้นเราก็ต้องทำทำตัวให้มันใกล้ชิดกับการเข้าสวรรค์มากที่สุด่น้องสุไลคอก็เลยนำเสนอมาสามอย่างด้วยกันมีอะไรบ้างละหมาด
กับ ใช ครับ ละหมาด
อ่านกุรอาน
อ่านกุรอาน
แล้วก็ทำอะไรอีกครับ ทำอะไรอีก
ถือศีลอดค่ะ
ถือศีลอดนะนะ
ถือศีลอด ครับ
ครับ
ครับเป็นอิบาดะห์สำคัญสำคัญในช่วงรอมฎอนอย่างมากเลยน้องสุไลคอต้องพยายามตั้งใจให้ได้มากๆเลยนะครับและวันนี้เรามีของรางวัลมาฝากน้องด้วยอ่าน้องสุไลคอครับเป็น
ผม อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เป็นยานอวกาศไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับ
เป็นเอ่อ
เป็นถ้วยถ้วยกินไม่หกครับ
อ่าเปิดให้ดูเลยนะครับลักษณะของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่ครับ
อ่าเป็นถ้วยนะครับที่ลักษณะมันเหมือนกับดาวเสาร์เลยนะครับ
อืม
มีปุ่มๆด้วยและเนี่ยที่คนกำลังคว่ำอยู่เนี่ยอันนี้คือถ้วยข้างในนะครับ
นี่ มัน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 เป็นเขาเรียก
มันไม่หกอ่านะครับเราจะใส่อาหารใส่อะไรไปเนี่ยนะครับมันก็จะไม่หกด้วยนะครับอันนี้มอบให้เลยผู้ใหญ่ใจดีฝากมาทางรายการของเรา
มันทรงเหมือนจานบินนะครับแต่มันเป็นถ้วยบินครับ
อ่า ไม่รู้ว่าน้องสุไลคอ อยากได้หรือเปล่าอยากได้ไหมครับ
อยากได้ค่ะ
อยากได้นะครับต้องตอบคำถามเราให้ได้ก่อน
อืม
อ่าคำถามคำถามของเรามีอยู่ว่าพี่ลิงกิตครับคำถามของเราคือ
คืออะไร
ครับ
พี่ลิงกิตยังงงอยู่เอ๊ะจะถามยังไงดีนะครับคำถามไม่ยากเลยครับประตูสวรรค์เปิดแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วน้องสุไลคอเหมือนจะตอบมาแล้วด้วยจะถามว่าน้องสุไลคอจะเตรียมอะไรเพื่อที่จะได้เข้าสวรรค์ไปแลกกับสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
อืม อะไร
เตรียมการทำความดีค่ะ
อะไรอะครับที่บอกว่าเป็นการทำความดีอะครับ
ยกตัวอย่างหน่อยครับ
โดยเฉพาะในช่วงรอมฎอนเลยนะเพราะว่าตอนนี้ประตูสวรรค์เปิดอยู่นะครับ
ครับ
ว่ายังไงครับ
ยกตัวอย่างการทำความดีคือละหมาดถือศีลอดละละหมาดตะเราะเวห์อ่านกุรอานบริจาค
โอ้โหเก็บหมดเลยตอบได้หมดเลย
เก็บหมดเลย เก็บหมดเลยนะครับเยี่ยมไปเลยน้องสไลคอ
ครับ
ยังไม่จบอะครับมีอีกนะครับว่ายังไงนะครับ
มาบริ บริจาคทำโรงเรียนให้เด็กยากจน
อื
โอ้บริจาค
คร
ม
ทำเรื่องเด็กยากจนัด้วย
บ
ครับ
บริจาคช่วยเหลือ White Channel ด้วยไหมครับ
คะ
บริจาคช่วยเหลือ White Channel ด้วยไหม
ได้ค่ะ
ช่วยเหลือด้วยนะครับ
ช่วยด้วย
เอ
อ่าเพราะว่าเป็นหนึ่งในองค์กรที่ทำงานศาสนาด้วยครับครับเยี่ยมไปเลยน้องสไลคอขอบคุณน้องสไลคอมากเลยครับยังไงเดี๋ยวเตรียมรับข่าวดีเลยแล้วกันครับไม่รู้ว่าพี่ๆได้จดเบอร์โทรศัพท์ของน้องไว้หรือยัง
ครับ ครับ ใช่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ให้ให้พี่แพนด้าจัดส่งไปเลย
อ่าเดี๋ยวพี่แพนด้า
อื
โอเคอ่า
จัดส่งไปให้เลยครับครับขอบคุณน้องสไลคอมากเลยโอกาสหน้าโทรมาพูดคุยกันอีกนะครับ
ม
คร
เมื่อัวานได้ไปละหมาดตะเราะเวียห์ที่มัสยิดหรือเปล่าได้ไปไหมครับ
บสลามอะลัยกุม
เมื่อคืนเขาประกาศช้ามากเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อเหรอครับ แล้วหนูได้ไปไหมครับไม่ได้ไปใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไปแต่ดู
โอ้เสียดายจังเลย
อืม
ยังไงเดี๋ยวปีนี้เอ้ยไม่ใช่ปีนี้
ประกาศตระเวทแต่หนูไม่รู้ว่าเขาบวชหรือยัง
อื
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 ม
มครับก็เลยทราบข่าวช้าไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนที่ผ่านมาเราอาจจะพลาดไปแล้ว
ม
ครับผม
น้องสุไลคอค่ำคืนนี้ห้ามพลาดเลยนะครับไปร่วมละหมาดตะเราะเวียห์ให้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับเยี่ยมมากเลยครับยะซากิลลาฮุค็อยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะ
ครับ
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะ
ตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กาตุฮ์
<laughs>
ครับน้องสุไลคอ
ครับผมจบไปสายแรกกับน้องสุไลคอนะครับ
ครับ
น้องอารมณ์ดีนะครับโทรมามีส่วนร่วมเป็นประจำนะครับและคว้ารางวัลไปแล้วนะครับไม่ใช่ยานอวกาศอย่าเข้าใจผิดนะครับ
น้องอารมณ์ดี ครับ ครับผม เอาไม่ใช่เหรอครับ
เป็นเป็นเอ่อ
อืม
เป็นถ้วย
ถ้วยสามร้อยหกสิบองศาเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะครับคือมันจะไม่หกนะครับเวลาเด็กๆเอาไปทานอาหารกันนะครับแต่ถ้าเทแบบว่าตั้งใจให้หกมันก็น่าจะหกนะครับ
ครับ อืม มัน แล้ว พี่พี่บอกอะไรครับมันมันไม่หกแล้วมันจะเจ็ดหรือเปล่าครับ
ครับว่ายังไงครับ เอ่อต้องไปเรียนวิชาคณิตก่อนแล้วกันนะครับอ้าวขอบคุณพี่กูจริงมากเลยเสริมมาดีมากพี่กู
อ๋อเหรอครับผม ครับผม
ตะชิว
จริงพี่เออแพนด้าพี่ลิงกิตครับ
คร
ครับผม
ว่าแต่ว่าจะไปถามน้องๆเนี่ยถามพี่กูจริงพี่แพนด้าพี่ลิงกิตบ้างดีกว่า
ับ อ่
ว่าเข้า
ถามอะไรครับ
า
ค่ำคืนแรกของเดือนรอมฎอนแล้วเนี่ยตื่นเต้นไหม อืมแล้วแล้วทำยังไงกับความตื่นเต้นที่เรารู้สึกตรงนี้ครับ
อืม ก็
อืม
ตื่นเต้นดีใจครับผมว่าอัลลอฮ์ให้โอกาสมีชีวิตอยู่
คร
อืม
ในเดือนอันประเสริฐอีกครั้งนะครับ
ับ
ครับครับ
ผม ก็การ
อายุอายุก็ปูนนี้แล้วด้วยใช่ไหมครับ
อัลลอ
ตะชิว
พระพี่บุคอเลยอย่าพูดตรงนั้น
ครับ
อื
สิครับ
โอ้ไว้เว้นไว้ก่อนแล้วกัน
ม
เว้นไว้ครับเว้นไว้ครับอันนั้นมันมันไม่ใช่คำถามประเด็นครับผม
ครับ โอเคนะครับตอนนี้ประเด็นคือน้องโทรมาอีกสายหนึ่งแล้วนะครับรับสายสดกัน
ครับผม
ครับ
ก่อนแล้วกันเชิญเลยครับอัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัย
อัสสลามุอะลัยกุม
วะเราะห์มะ
วะเราะห์มะ
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะ
ตุลลอฮ์วะบะเราะกา
ตุลลอฮ์วะ
กาตุฮ์คร
ตุฮ์ครับ
บะเราะกาตุฮ์
ับ
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับ
ครับน้องอะไร
ครับ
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 น้องอะไรเอ่ย
วีดัส
น้องวีดัส
น้องวีดา
วีดา
น้องวีดัสสบายดีนะครับ
ครับ
สุขสันต์รอมฎอนนะครับกับน้องๆทุกคนน้องสุไลคอด้วยเมื่อกี้พูดช้าไปนิดนึงนะครับยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่เดือนรอมฎอนนะครับกับรายการเบ่าตัวน้อยน้องวีดัสได้เตรียมอะไรที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนบ้างครับน้องวีดัสครับ
ครับผม
ก็คือการเตรียมที่จะละหมาดตะเราะเวห์ให้ครบถือศีลอด
ครับ
อืม
ให้ครบอ่านกุรอานให้จบสักประมาณห้าหกยุดค่ะ
ครับ
อ๋
อืมเอา
อ๋อ
อ
จบเล่มไปเลยดีไหมครับน้องวีดัสครับ
ค่ะ
พยายามนะครับอาจ
อินชาอัลล
พยายามได้
จะอาจจะยากสำหรับน้องๆแต่ลองดูนะครับ
อฮ์อินชาอัลลอฮ์
ครับผม
ลองตั้งใจแล้วถ้าหนูอ่านเก่งๆแล้วเนี่ยนะครับน่าจะทำได้นะครับเอาละครับน้องวีดัสครับวันนี้เราพูดถึงของเออเรื่องของประตูสวรรค์จะถูก
ครับ เป
เปิดอิอกอ่านะครับเป็นข่าวดีไหมครับน้องวีดัส
ด
เป็นข่าวดีค่ะ
ไม่เป็นข่าวร้ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเปิดแล้วน้องวีดัสอยากเข้าไหมครับ
อยากค่ะ
ทำยังไงถึงจะได้เข้าตอบได้ให้รางวัลเลยน้องวีดัสตอบเลยครับ
อืม
อืม
ความดีอย่างเช่นการอ่านอัลกุรอาน
อืม
ละหมาดละหมาดตะฮัจญุดละหมาดตะเราะเวห์
โอ้
คร
โ
ับ
โอ
ห
อ่า
เยี่ยมไป้เลยพี่เพนด้าเป็นยังไงบ้างได้ยินคำตอบของน้องวีดัส
ครับ โอเคไหม
อายเลยครับ
อาย
ให้เลยใช่ไหม
พี่เพนด้าบอกว่าอายเลยหรือว่าให้เลย
ให้เลย
ให้เลยดีกว่า
ทั้ง
ครับ
ครับ
ให้เลยทั้งอายเลย
เดี๋ยว
โอเค
นะครับเพราะว่า
พี่แพนด้าจะจัดส่งไปให้
อ่าพี่เพนด้าจะจัดการให้แล้วกันครับน้องวีดัสครับ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณน้องวีดัสมากเลยค่ำคืนนี้อย่าลืมพลาดนะครับเอ่ออย่าพลาดไม่ใช่อย่าลืมพลาด
อย่าพลาดอย่าลืมพลาดพี่บุคอรีอย่าลืม
อย่าลืมอย่าพลาดนะครับกับการละหมาดตะรอเวียห์นะครับน้องวีดัสไปละหมาดที่มัสยิดหรือเปล่าครับ
ครับ ต่อรอเวียครับผม
เปล่าค่ะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีคนอยู่ก็เลยต้องละหมาดที่บ้านนะ
เออ ครับ
อ่า
คะ
โอ
ลองเลย้
นะครับละหมาด
ที่บ้านก็ได้
ครับ
ที่บ้านก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับและเป็นสิ่งที่ดีสำหรับมุสลิมะด้วยครับขอบคุณน้องวิดัสมากเลยโอกาสหน้าโทรัมามีส่วนร่วมกันอีกเดี๋ยวยังไง
ครับ ครับผม คร บ
ผู้คอดีขา
ครับว่ายังไงครับ
ครับ
หนูที่ว่าหนูได้มาดู หนูจะเล่าเรื่องของที่ว่าหนูได้มาดูบ่าวตัวน้อยเพราะว่าสุไลคอเขาแนะนำค่ะ
ได้เลยเล่าเลยครับ
อ๋อเป็นเพื่อนกับสุไลคอนี่เอ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง นั่งอยู่ข้างๆกันหรือเปล่าน้องวิดัส
ง
นั่งอยู่ข้างๆกันหรือเปล่าครับ
ตอนตอนนี้อยู่ด้วยกันหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
เปล่าอยู่คนละบ้านแต่น้องสุไลคอมาเล่าให้ฟังว่ามีรายการเบ่าตัวน้อยเยี่ยมไปเลยครับขอบคุณน้องวีดัสมากเลยและชวนเพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะครับ
อ๋อเปล่า ครับ ครับ แล้ว
ว่าไงครับว่าไง
เพราะเรามีของรางวัล แจกเยอะน้องวีดัสว่ายังไงครับ
เป็นพ่อจะพูดด้วยอะค่ะ
ใครนะครับ
รู้รู้มานี่เรื่อง
วรุษอ่า
<laughs> อ๋อชวนน้องมาคุยด้วยเชิญเลยครับเชิญเลย
ชวนมาชวน ครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุ
วะอะลัยกุมุส
วะอะลัยกุมุสสลามวะ
มุสสลามวะ
สลาม
เราะห์มะตุลลอฮิ
เราะห์มะตุลลอ
วะเราะห์มะตุ
วะบะเราะกาตุฮ์คร
ฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ับ
น้องอะไรนะครับเมื่อสักครู่ฟังไม่ชัดหนูชื่ออะไรครับ
ครับ
นึกไอนี่
น้องนุชไอ
นุชไอ
นุชไอ
นีน้องนุชไอนี
นี่
ไอ้นี
สบายดีนะครับ
่
สบายค่ะ
คร
สบาย
ครั
บ
ดีคัรับ
บ
อัลฮัมดุลิลลาห์
น้องนุชไอนีอายุเท่าไหร่แล้ว
แปดปีค่ะ
แปดขวบแปดปีแล้ว
แปดปีขวบ
ปสอง
อ่านะครับวันนี้นะครับน้องนุรไอนีเราพูดคุยถึงเรื่องของสวรรค์น้องนุรไอนีรู้จักสวรรค์ไหม
รู้จัก
หน้าตาเป็นยังไงอะครับ น้องนีบอกว่าถามอย่างนี้จะตอบยังไงล่ะ
เป็นยังไงอะ
อืมตอบ
ครับเนี่ยมันต้องเป็นสถานที่ที่มีความสุขมากๆแน่ๆเลยน้องนุรไอนีอยากเข้าสวรรค์ไหมครับ
อยากค่ะ
ทำยังไงดีครับน้องไอนีตอบได้ให้รางวัลไปเลยทำยังไงถึงจะได้เข้าสวรรค์นะครับ
อยากครับ
ตามความเข้าใจของน้องถือศีลอด
อด
จิรวัตร
ครับ
ครับ
ถือกี่วันครับ
ละหมาด
ละหมาด
ละหมาดด้วยละหมาดกี่เวลาครับ
ห้า
ห้าเวลา
อ่
อ่
ห้าเวลา
า
า
นี่กี่วันนะครับละหมาดห้าวันห้าเวลาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช
ไม่ใช่นะค่รับทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ต้องทุกวันพี่บัวเลยชอบแกล้งน้อง
วันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะได้ยินประจำเลยเวลาหนูท่องกัน
ห้าเวลา
ห้าเวลานะครับต้อง
ห้าเวลา
อ่า
ละหมาดทุกวันเลยถือศีลอดนี่ล่ะถือศีลอดกี่วัน
สิบเก้า
สิบเก้าวันนะครับ
สิบเก้าวัน
เก้า
ยี่สิบเก้าวัน
ยี่สิบเก้าวัน
ยี่สิบเก้าหรือสามสิบวันน่ะ
ถ้าหากว่าไม่มีการเห็นฮิลาลเนี่ยก็ต้องถือสามสิบวัน
ครับผม
นะครับอ่าอันนี้เป็นวิธีการถือศีลอดดังนั้นน้องนุรไอนีเนี่ยก็จะต้องถือศีลอดให้ครบแล้วก็ละหมาดให้ครบด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผมเป็นคำตอบที่ชัดเจนมากเลยนะครับเป็นโอกาสที่เราจะได้รับสวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะว่าตอนนี้ประตูสวรรค์ก็เปิดออกแล้วครับขอบคุณน้องนุรไอนีมากเลยนะครับน้องวีดาดด้วยยังไงโอกาสหน้าโทรมามีส่วนร่วมกันอีกนะครับ
ครับ ถูกต้องนะครับ เดี๋ยว ครับผม เดี๋ยว
ค่ะ
ครับครับขอบคุณทุกคนเลยครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับ
นี่กันฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ด้วยนะครับหลักสูตรเดียวกับน้องสุเลคอเลย
อัสสลามุอะลัยกุมุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ครับผม หลักสูตรเดียวจากโรงเรียนสถานที่เดียวกัน
สถานที่เดียวกันแน่เลย
อืม
น้องสุไลคอนนี่โอ้โหชวน
นะครับ เป็นไงครับ เป็นแกนนำ
เป็นแกนนำในการพาเพื่อนดู
ฟังดู อ่านะครับรายการเบาตัวน้อยนะครับก็ต้อนรับน้องๆทุกๆคนเลยนะครับน้องๆอาจจะรู้สึกเขินรู้สึกเอ๊ะไม่กล้าโทรมาโทรมาเลย
เป่าตัวน้อยครับผม อืม
อื
ครับ
โทรมา
แล้วอย่าง
ม
เลย
อย่างที่บอกว่าช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับเราก็จะมีของรางวัลเยอะมากที่จะมาแจกกับน้องๆนะครับตอนนี้ที่เห็นก็มีแค่อันนี้เป็นแค่ส่วนเดียว
แจกทุกวันครับผม ครับผม
ของของรางวัลนะครับยังมีหนังสือ
อื
ยังมีตัวต่ออลิฟบาตานะครับแล้วก็ยังมีอย่างอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงจะทยอยเอามาเป็นรางวัลในแต่ละวันที่อาจจะไม่ซ้ำกันด้วย
ม ครับผม ครับ ครับผม
ถ้าซ้ำกันแล้วเนี่ยนะครับน้องคนเดิมโทรมาเนี่ยก็จะซ้ำของรางวัลเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
จริงๆเราอยากจะแจกให้กระจายกระจายไปนะครับดังนั้นให้เพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการแต่ยังไม่ได้โทรมาเนี่ยนะครับโทรมีส่วนร่วมกันเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ก็จะได้ของรางวัลไปเป็นที่ตอบแทนด้วยนะครับจริงๆแล้วของรางวัลเนี่ยเป็นประเด็นรองนะครับจริงๆอยากให้น้องๆเนี่ยโทรมามีส่วนร่วมกันมากกว่า
ครับผม
อ่านะครับโทรมาร่วมสันุกกันในช่วงเวลาเออเย็นๆตรงนี้นะครับน้องๆหลายคนน่าจะไปถึงบ้านกันแล้วก็โทรมามีส่วนร่วมกันได้นะครับเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยว่ารอมฎอนวันแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คร บ
อ่า
อ่านะครับกับคำถามต่อไปที่น้องคนต่อไปจะโทรเข้ามานะครับถามคำถามว่าเอ๊ะบรรยากาศวันแรกของรอมฎอนเนี่ยเป็นไงกันบ้างอ่ามาถามพี่กูจริงพี่แพนด้ากับพี่ลิงกิตบ้างว่า เป็นยังไงบ้างกับวันแรกของรอมฎอนรู้สึกยังไง
ครับ
อืม
กันบ้างครับ
ก็ก็วันวันแรกนะครับดีดีใจมากครับอย่างที่บอกนะครับแต่อย่าไปพูดถึงเรื่องอายุนะครับอันนั้นอันนั้นไม่มันมันเป็นประเด็นรองครับ
อืม ครับ ครับ อ๋อประเด็นรองนะครับพี่กุจิงครับเห็นว่าพี่กุจิงมีขนขาวๆขึ้นแล้วก็เลยทักเดี๋ยวน้องๆจะสงสัย
ครับผม อ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้ตามสุนนะครับผม
อ๋อเป็นธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมครับเอ้าพี่แพนด้าล่ะครับกับวันแรกของรอมฎอนเป็นยังไงบ้างพี่แพนด้า
ครับผมครับผม
ตื่นนะครับแต่
ไปโรงเรียนมาตื่นเต้นไหม
ตื่นครับแต่ไม่เต้นนะครับ
อ้าว
อ้าว
อย่างแรกที่เตรียมนะครับ ก็เตรียม
ครับ
ใบไผ่กับใบยูคานะครับไว้กิน
โอ้
โอ้ทำอะไรอะครับพี่แพนด้า
ตอนเช้านะครับ เตรียมอย่างนี้อย่างเดียวนะครับกลัวหิว
ชะชะโฮด
เตรียมไว้กินตอนที่หิวแล้วขณะถือศีลอดเหรอครับ
นะครับ ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวบวชแตกแน่เลย
โอ้ย มากินตะโหด
เตรียมเวลาศีลอด
นะครับ ไว้ทานอาหารสะโฮดนะครับเอาละครับมีสายสดเข้ามาอีกแล้วเชิญเลยคัรับ
คร บ
อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมวะ
สลาม
วะเราะห์มะ
เราะห์มะตุล
อะลัยกุม
ตุลลอฮ์วะ
ลอฮิวะ
วะเราะห์มะตุลลอฮิ
บะเราะกาตุฮ์ครับ
บะเราะกาตุฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับได้ยินไหมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับน้องอะไรครับ
ครับ
น้องนาบีนครับ
น้องนาดีมใช่ไหมครับ
น้องนาดี
ครับ
น้องนาดีมโทรมาจากไหนครับ
ตรังครับ เอ๊ะ
จาก
รัง
สตูลครับ
จังหวัด
ตาตูน
ปรากฏจะตังหรือสตูลดีครับ
สตูล
อยู่ใกล้กันนี่
<laughs> ไม่เป็นไรนะครับจากสตูลแล้วกันนะครับดีไหมครับน้องนาดีม จากสตูลนะครับน้องน่าจะอยู่ที่จังหวัดสตูลอยู่นะครับเอาละครับเดี๋ยววันนี้เราพูดคุยถึงเรื่องสำคัญมากก่อนที่จะให้น้องได้ตอบคำถามเนี่ยให้น้องนาดีมเล่าบรรยากาศก่อนดีกว่าว่าวันแรกของรอมฎอนที่บ้านของน้องที่โรงเรียนของน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างที่โรงเรียนที่บ้านเนี่ยคนถือศีลอดกันเยอะไหมแล้วก็มีการตัดเตรียมอะไรกันเป็นพิเศษมากกว่าในช่วงเวลาอื่นหรือเปล่าครับ ได้ยินไหมครับน้องนาดีมครับนาดีมได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
อ้าวตอบมาเลยน้องว่ายังไงบ้างบรรยากาศนะครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าที่โรงเรียนที่บ้านเนี่ยนะครับมีอะไรที่แตกต่างกว่าช่วงเวลาอื่นนอกรอมฎอนไหมมีไหมครับ
อืม
การจัดเตรียมต้อนรับรอมฎอนใช่ไหมครับ
โอ้ใช่เลยครับแล้วเขาเตรียม
ครับผม
เย็บ
อะไรกันยังไงบ้างครับ
เตรียมข้าวเหรอครับ
เตรียมอาหารหรือเปล่าหรือว่า
มีการทำอะไรเป็นพิเศษนอกเดือนอื่นไหมอะครับน้องนาดีมมีไหมที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างครับ น้องนาดีมยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่นะครับน้องนาดีมนึกไม่ออกใช่ไหมครับว่าจะเล่าอะไรดีใช่ไหมครับ
ยังอยู่ครับ
ครับ
เอาอย่างนี้ถามแล้วก็ตอบแล้วกันน้องนาดีมครับที่โรงเรียนมีการจัดเตรียมต้อนรับรอมฎอนไหมมีไหมครับ
มีครับ
ทำอะไรบ้างครับเขาทำอะไรบ้างครับ
อ้าว
จัดกิจกรรมต้อนรับรอมฎ
อ
โอ
อนครับ
๋
้มีกิจกรรมด้วยแล้ว
อการกิจกรรม
อืม
กิจกรรมที่ว่าน้องนาดีมเขาทำอะไรบ้างครับเป็นยังไงบ้างกิจกรรมเนี่ย
อืม
เขามีทำป้ายมีป้ายแบบว่าต้อนรับรอมฎอนมีให้ความรู้เกี่ยวกับรอมฎอนหรือว่ายังไงอะครับ
มีครับ
เป็นยังไงครับให้ความรู้เหรอครับ
คุณครูมาช่วยบรรยายให้ครับ
อ
โอ้คุณครูมาบรรยายให้นะครับโอ้เป็นเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับว่าแต่ว่าน้องนาดีมเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรอะครับ
ืมคุณครูบรรยายให้ฟัง ครับผม
โรงเรียนอันฟุตกรวิทยาครับ
อัลฟุรกอนวิทยา
อัลฟุรกอวิทย
ครับ
ส่งน้องนาดีมมาประกวดคนหนึ่งนะครับเอาละครับเข้าสู่คำถามของเราเลยดีกว่าน้องนาดีมไม่อยากได้รางวัลหรอกใช่ไหมครับแค่โทรมามีส่วนร่วมเฉยๆใช่ไหมครับ
า ครับผม
ครับ
ครับ
ฮะ
ไม่หรอกเราจะมีรางวัลให้นะครับเราถามไปอย่างนั้นแหละนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่วงรอมฎอนเราต้องใจบุญเหมือนนบีเลยนะครับ
ให้ให้แหมเราให้อยู่แล้วครับ เราต้อง ต้องแจกครับผม
ต้องแจกอย่างเดียวเลยนะครับน้องนาดีมครับวันนี้เรามีถ้วยเออเป็นถ้วยสามร้อยหกสิบองศาไปแจกไม่รู้ว่าน้องนาดีมใช้เองหรือจะไปให้เพื่อนใช้ให้น้องใช้ก็ได้นะครับแต่ยังไงเราจะจัดส่งไปให้เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะครับ
ครับผม
อืม
ครับน้องนาดีมครับก่อนอื่นตอบคำถามก่อนดีกว่าว่าตอนนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะครับว่าวะฟุติฮัตอับวาบุนญันนะวะลัมยุกลักมินฮาบาบประตูสวรรค์ทั้งหมดจะถูกเปิดครับน้องนาดีมครับและจะไม่มีประตูใดปิดเลยน้องนาดีมอยากเข้าสวรรค์ไหมครับ
อยากเข้าครับ
แล้วทำยังไงดีน้องนาดีมจะเอาอะไรไปแลกกับสวรรค์ของอัลเลาะห์แล้วบอกว่าเนี่ยน้องนาดีมได้ทำแบบเต็มที่แล้วขอให้อัลเลาะห์ได้โปรดให้สวรรค์กับน้องนาดีมด้วยทำอะไรดีครับถึงจะได้สวรรค์ครับ
การถือศีลอด
อืม
ครับ
ถือศีลอดถือศีลอดนี่คือแบบเราไม่กินข้าวอย่างเดียวแล้วก็พูดจาไร้สาระอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ใช่แล้วนะครับเราจะเลิกจากคำพูดที่ไร้สาระอย่างนี้ใช่ไหมครับน้องนาดีม
อืม
ครับ
เยี่ยมไปเลยครับน้องนาดีมตั้งใจจะถือศีลอดให้ครบกี่วันนะครับ
ครับ
สามสิบวันครับ
ให้ครบทั้งเดือนเลย
ครบทั้ง
ครับ
เก่งมากเลยนะครับคำตอบอย่างนี้เป็นที่น่าพอใจมากเลยน้องนาดีมครับเตรียมรับ
เดือนครับ ครับผม
ครับ
ของรางวัลที่บ้านเลยแล้วกันเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับครับขอบคุณน้องนาดีมมากเลยโอกาสหน้าโทรมามีส่วนร่วมและอย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูรายการและโทรมามีส่วนร่วมกันด้วยนะครับ
ไปยอมรับจาก
ครับ
ครับผม
ครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับอัสสลามุอะลัย
อัสสลามุ
อัส
กุม
อะลัยกุม
สลามุอะ
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะ
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะ
ลัยกุมวะเราะ
บะเราะกาตุ
บะเราะกาตุฮ์ครับ
ห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ
ครับผมจบไปอีกสายหนึ่ง
มาจากโรงเรียนอันฟุรกร
ฟุตกรวิทยาอ่านะครับเป็นเป็นเอ่ออีกสถานที่หนึ่งนะครับที่น่าจะบ่มเพาะเด็กให้มีความเขาเรียกว่าตัรบียะห์ที่ดีนะครับน้องน้องนาดีมก็เลยเป็นตัวแทนโทรมีส่วนร่วมในรายการของเราด้วยนะครับ
วิทยาครับผม ใช่ครับ ครับผม
น้องๆที่ติดตามรับชมรายการอยู่ในขณะนี้น้องๆกำลังดูรายการเบาตัวน้อยอยู่นะครับรายการของเราจากที่เคยออกอากาศ
เบาตัวน้อย
สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับหรือว่า สี่โมงสี่สิบเนี่ยตอนเย็นๆเนี่ยนะครับเปลี่ยนเวลาแล้วแจ้งให้น้องๆทราบนะครับว่า
ครับผม
มาอยู่ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับหรือว่า สี่โมงเย็น
ครับ
ครับผม
แต่เราเข้าช้ากันไปนิดนึงเพราะว่ามันคาบเกี่ยวกับช่วงเวลาละหมาด
เวลาละหมาดอัสรีครับผม
อัสรีด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับน้องๆสามารถโทรมีส่วนร่วมกันได้นะครับหรือน้องๆอยากจะเอ๊ะหนูแบบว่าในช่วงรอมฎอนเนี่ยอ่านกุรอานเยอะเนี่ยนะครับแล้วก็อยากจะอ่านกุรอานให้เพื่อนๆเป็นตัวอย่างอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
สามารถอัดคลิปวิดีโอส่งมาได้ที่ Facebook เบาตัวน้อย
ใช่ครับ ครับผม
และอินชาอัลลอฮ์เราก็จะให้ทีมงานทยอยนะครับเอาเนื้อหาต่างๆที่น้องๆนำเสนอกันเนี่ยนะครับมานำเสนอในช่วงเยาวชนแห่งสัจธรรมด้วย
ครับ อืม
ครับผม
ฮะ
ว่าแต่ว่าพี่แพนด้าเงียบมากสงสัยจะหิวเยอะเลยใช่ไหมครับ
ตาลายแล้วครับปวดหัวมากเลย
ตาลายแล้วใกล้จะหมดเวลาพี่แพนด้าอดทนอีกนิดนึงนะครับก็ใกล้จะเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะมีความสุขแล้ว
ครับผม
อ่านะครับนี่มีความสุขเพราะว่าเราได้ละศีลอดนั่นเอง
ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
อ่านี่ท่านนบี
ได้ได้กินนะครับ
ได้บอกเอาไว้ได้กินนั่นเองครับพี่แพนด้าได้เตรียมใบยูคาใบไผ่ไว้แล้วนะครับพี่แพนด้าบอกนะครับก็เตรียมละศีลอดพี่แพนด้าสุนนะนบีให้กินผาลามใบไผ่ใบใบยูคาในที่หลังนะครับ
กินทีหลัง
กิน
ได้
ไม่กิน
อินทผลัม
ครับได้
ไม่กิน
ก่อน
ครับ
อินทผลัมก่อน
เด็กๆอ่านดูอาละศีลอดกันได้หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันไม่รู้ว่าพี่แพนด้าพี่ลิงกิตพี่กุจิงพอจะนำดูอาละศีลอดให้เด็กๆได้ไหมอะครับ
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้เลยครับสงสัยต้องให้
ให้พี่บุคอรีนำไปเลย
น้องๆโทรมานำพี่แพนด้าพี่ลิงกิตพี่กูจิงกันแล้วแหละครับน้องๆที่ติดตามรับชมรายการทางบ้านครับอ่านดูอาละศีลอดกันได้หรือยังฝึกอ่านกันให้ได้เลยนะครับเพราะไม่งั้นเราอาจจะพลาดสุนนะนะครับบางประการที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำในช่วงขณะถือศีลอดนะครับและก็ละศีลอดด้วยนะครับช่วงละศีลอดเนี่ยนะครับอยากจะให้น้องๆเนี่ยมีเวลาสักเล็กน้อยเนี่ยนะครับ
นะครับ ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
ตั้งใจขอดุอาเลย
อ
อ่านะครับขอดุอาในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะครับขอดุอาให้กับคุณพ่อคุณแม่ขอดุอาให้กับพี่พี่น้องๆวงศาคณาญาตินะครับขอดุอาให้กับครูบาอาจารย์ของพวกเรานะครับและที่สำคัญอย่าลืมขอดุอาให้กับพี่ๆ
ืม
White Channel นะครับรวมถึงบรรดาคณาจารย์นะครับแล้วก็พี่ๆทีมงานทั้งหมดด้วยนะครับจะได้มีแรงขับเคลื่อนเออเขาเรียกว่าความรู้เรื่องราวของศาสนาต่อไปด้วย
ครับ ครับ
อ่าส่วน
ครับผม
ดูอาที่จะใช้นะครับกล่าวตอนที่ละศีลอดเนี่ยนะครับเดี๋ยวยังไงให้พี่กูจิงพี่แพนด้าพี่ลิงกิตและน้องๆเนี่ยได้อ่านตามไปพร้อมกันเลยแล้วกันครับ
ครับ
อ่านแล้วอย่าเพิ่งกินนะครับรออาดานมักริบก่อนเดี๋ยวพออ่านปุ๊บเดี๋ยวกินได้เลยหรือเปล่ายังนะครับ
ครับ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องรอก่อนครับ
รออาดานมักริบก่อนเข้าเวลาละหมาดก่อนนะครับอ้าวเดี๋ยวลองอ่านตามพร้อมกันเลยนะครับซะฮะบัฎฎอมะอู
ครับ ละหาบัตลามาโอ
วับตัลละติลอุรูกุ
วับตานอาตินอูรุโก
วะตันดินอุรุกุ
วะซะบะตัลอัจรุ
วะซาบะตันอัจร
วาซาบะตานอัจรุ
อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัล
อินชาอัลลอฮ์
ลอฮ์
อ่านะครับประโยคหลังนี่คุ้นสุดเลยอินชาอัลลอฮ์นะครับอันนี้น่าจะพูดได้กันอยู่แล้วนะครับน้องๆก็พยายามฝึกนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราอาจจะมีคราวหน้าเนี่ยมาแนะนำนะครับแล้วก็อาจจะเป็นสติกเกอร์นะครับที่จะนำมาแจกน้องๆในดูอาทั่วๆไปด้วย
อินชาอัลลอฮ์ครับ ครับ
คร
ครั
บ
อ่าเป็นหนึ่งในรางวัลที่เราจะแจกนะครับในช่วงค่ำคืนต่างๆเลยของรอมฎอนนะครับที่น้องๆได้ใช้ชีวิตกันอยู่ในช่วงเวลานี้สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วไวมากๆเลยนะครับก็ขอให้มีความสุขกับการถือศีลอด
ับ ครับ ครับ
แล้วก็การละหมาดตะเราะวีห์ด้วยครับวันนี้พี่แพนด้าพี่ลิงกิตพี่กูจิงนะครับและพี่เคยบอกลากับน้องๆไปก่อนมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์ครับก็จะมีของรางวัลแจกเหมือนเดิมครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์
ครับ วันพรุ่งนี้ ครับผม วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะ
วัสสลามุอะ
วัสสลามุอะลัย
วัสสลามุอะลัยกุม
ลัยกุม
กุมวะเราะ
วะเราะห์มะตุ
วะเราะห์มะ
ห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
The sand will make the stone.